ความกลัวเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้ และพอเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้ เราจะเจ็บปวดที่เราเอามาเป็นกำแพงปกป้องตัวเอง ไม่ให้เรากลัว เธอรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะไรที่มันเป็น สิ่งหนึ่งที่มันทำลายความสัมพันธ์ได้ดีที่สุด ก็คือความกลัว ส่วนใหญ่แล้วอะความรักจะพังเพราะเรากลัว เรากลัว ส่วนใหญ่แล้วถ้าแล้วทำไมเราถึงกลัว เพราะว่า ความกลัวมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย ความกลัวมันเกิดจากเรารู้ว่าสิ่งนั้นเราควบคุมไม่ได้ พอมันควบคุมไม่ได้ แล้วมันเกิดขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกเสียใจ มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ทับซ้อน ทีนี้ไอ้คำว่าความกลัวของเราอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันกลัวของความกลัวของเราอ่ะ มัน จริงๆแล้วความกลัวของเรามันเกิดจากชีวิตประจำวันของเราเนาะ เรื่องราวที่เรา เติบโตมาตั้งแต่เด็กจนโต มันอยู่ที่ว่าความกลัวนั้นน่ะเป็นกลัวเรื่องอะไร อย่างเช่นกลัวเงินหมด เพราะว่าเราอาจจะเคยประสบพบเจอเรื่องราวที่ เอ่อ ต้องอด มื้อกินมื้อ หรือว่าต้องแบบทนลำบาก หรือว่ากลัวว่า อ่า เงินมันหายาก เพราะเราอาจจะมีประสบการณ์เรื่องเงินมันหายากมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วเราก็เลยกลัว กลัวการหาเงิน หรือรู้กลัวว่าหางานไม่ได้ เพราะเราเกิดจากการที่เราไม่เชื่อใจในตัวเอง ไม่ ไม่เห็นความดีงามในตัวเอง ไม่เห็นว่าตัวเองเก่งพอ มันอาจจะเกิดจากตอนเป็นเด็ก เราอาจจะถูก เอ่อ บูบี้ว่าเราไม่เก่งอย่างนั้นไม่เก่งอย่างนี้ เออ อะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะมีคนพูดกับเราว่าชีวิตแกแบบดีกว่านี้ไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้ หรือถ้าเป็นความกลัวในเรื่องความรักล่ะ ทำไมเราถึงกลัว เพราะมันอาจจะเป็นจากบาดแผลที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเป็นเด็กว่า เออ เราไม่เป็นที่รัก เราไม่ได้รับการยอมรับ หรือ หรือเกิดจากการที่เราไปไหนก็มีแต่คนไม่ชอบเราทั้งนั้นเลย อะไรเงี้ย ทั้งหมดเหล่านี้มันทำให้เราเกิดความกลัวข้างในหัวใจ มันคืออารมณ์ที่ทับซ้อน เพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นนะทุกคน มันเกิดความรู้สึกเสียใจ พอความรู้สึกเสียใจอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว เพราะมัน มันรู้ว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันจะทำให้เราเสียใจ แล้วเรารับรู้ถึงอารมณ์ที่เสียใจแล้วว่ามันเป็นยังไง เราก็เลยหวาดกลัว มันเป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบรุนแรง ยิ่งอารมณ์รุนแรงเท่าไหร่ในวัยเด็ก มันจะกลายเป็นบาดแผลที่อยู่ในหัวใจของเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงกลัว และทำไมเราถึงหวาดระแวง ไปไหนทำไมถึงรู้สึกว่าคนนั้นก็ไม่ชอบ คนนี้ก็ไม่ชอบเรา ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราพูดกับใครก็ไม่ได้ เราคุยกับใครก็ไม่ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ถูกการต้อนรับจากผู้คน ทำไมมีความสัมพันธ์ทีไร เราต้องมานั่งหวาดระแวงว่าเขาจะไม่รักเรา เขาจะไปมีคนอื่น หรือเขาจะมีเมียน้อยไหม หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ รู้สึก อินซีเคียว ข้างในของตัวเอง มันเกิดจาก อ่า ประสบการณ์ที่เราได้รับมาตั้งแต่ ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งมาถึงเรื่อยๆเรื่อยๆตามภาษาโตเติบโตมาอะไรก็ตามที่เราเจอ แล้วมันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อแบบนั้นตอนเป็นเด็กอะ พอเราเติบโตมาเราจะเริ่มใส่แว่นตานั้นน่ะในการมองโลก แล้วเราจะ จะหาข้อพิสูจน์นั้นน่ะมาเป็นการยืนยันว่าก็นี่ไง ก็นี่ไงมันเป็นแบบนี้ไง เออ มันก็เลยทำให้เรา สร้างกำแพง สร้างกำแพงขึ้นมา หลายครั้งที่มีคนพูดที่พี่ได้ยินประจำนะ รักตัวเองค่ะ ตอนนี้สบายใจกว่าที่ไม่มีใครเข้ามา หลายครั้งที่มีคนพูดว่ากำแพงสูงมาก กำแพงนั้นเกิดจาก บางครั้งอ่ะ มันคือเส้นใยบางๆ พี่มองอย่างนี้ มันคือเส้นใยบางๆของคำว่ารักตัวเองกับความกลัว บางทีเราอาจจะกลัวอยู่ เราเลยไม่กล้าที่จะลงสนาม คือมันอาจจะเกิดจากความกลัวของเรานี่แหละ ที่ทำให้เราไม่ลงไปมีความสัมพันธ์ เพราะ ก็ไม่มีก็ดีแล้วไง ไม่เจ็บ เราโปรเทคตัวเอง เราเราอยู่ในกระบวนการปกป้องตัวเอง อยู่ในกระบวนการตั้งการ์ด แต่การที่เราจะมีชีวิตที่ดีได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่ เราต้องศิโรราบ คำว่าศิโรราบมันคือการที่เรา วางการ์ดลง วางการ์ดลง แล้วอนุญาตให้มันเป็นไป การที่เราจะศิโรราบได้ มันต้องเกิดจากการเชื่อใจ เชื่อใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราเอาอยู่ เอาอยู่คือเอาจิตตัวเองอยู่ เรารู้ว่าเสียใจ แต่เรารู้ว่ามันจะมีทางออก ประโยคนึงที่พี่รู้สึกว่ามันจะสามารถช่วยให้เราศิโรราบได้ง่ายขึ้นก็คือคำว่า เรื่องนี้สอนอะไรฉัน เรื่องนี้เหตุการณ์นี้จะพาฉันไปจุดไปจุดที่ดีที่สุดตรงไหน มีอะไรดีจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น เราจะหันองศารับมัน เราจะหันองศารับมัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราศิโรราบ เราจะรู้ว่าไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตามที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ร้ายหรือเหตุการณ์ดี มันจะมีเรื่องดีๆอยู่ในนั้นเสมอ จักรวาลจะดูแลฉันอย่างดี นี่คือการศิโรราบ มันเลยเกิดการเชื่อใจว่า เราจะเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ เราจะเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ แล้วพอเราเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์แก มันจะกลายเป็น เราจะไม่ตั้งการ์ด ปกป้องตัวเองขนาดนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลัวเราจะสร้างกำแพง สูงขึ้นเรื่อยๆ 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 แล้วมาตั้งคำถามว่าทำไมกูไม่มีคนเข้ามาวะ เพราะเรากลัว แล้วพอ มันทับซ้อนนะ แล้วพอมีใครเข้ามา มีคนเข้ามานะ แล้วเขามีพฤติกรรมอะไรก็ตามที่มันทำให้เราหวาดระแวงสงสัยอย่างเช่น อดีตอะ แค่แบบคนในอดีตเขาแบบหายไปแล้วเรากลัวการหายไปมาก แล้วคนเนี้ย เขาทำงานอาจจะทำงานยุ่งทั้งวัน แล้วเขาหายไปแค่แบบครึ่งวัน กังวลแล้วว่าเขาจะยังรักฉันอยู่ไหม มันเกิดจากความกลัวทั้งหมดเลย แล้วก็มานั่งคิด overthinking หรือคิด over analyze มันคือการที่เรากำลังพยายามสร้างกำแพงสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเองอยู่ ทีเนี้ยการที่เราจะทำลายเกราะนั้นได้ คือเราต้องวางใจในจักรวาล เราต้องกลับมาเชื่อกับตัวเองว่า ก็ฉันดีขนาดนี้ ก็เขาไม่เห็นค่าก็คือเขาไม่เห็นค่าเขาไม่อยากได้ก็คือเขาไม่อยากได้แล้วถ้าเกิดจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเขาไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรไงก็ก็ปล่อยเขาไปเราก็ยังมีตัวเรา firm กับตัวเรา เราก็ยังมีตัวเอง มันคือการที่เราทำลายกำแพงได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างกำแพงคือเรากลัวว่าเราจะไม่สามารถรักษา state ของตัวเองได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกรักษา state ของเราได้เชื่อไหมว่าเราจะไม่กลัว เราจะไม่กลัว ไม่ว่าเรื่องอะไรอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเราจะไม่กลัว ทีเนี้ยเราจะแก้ความกลัวของเราได้ยังไงเราจะแก้มันได้ยังไงลองตั้งคำถามดูสิว่าณวันนี้ เรากลัวอะไร เราไม่สามารถแก้มันได้ถ้าเราไม่รู้มัน เราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุของมัน เราไม่สามารถเยียวยาบาดแผลของเราได้ถ้าเราไม่เห็นว่าแผลของมันคืออะไร ถามมันดูสิว่าไอ้วันนี้ที่กลัวกลัวอะไร กลัวอะไรสมมติว่ากลัวการมีแฟนกลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่น ถามต่อด้วยว่าแล้วถ้าเขาไปมีคนอื่นจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นชีวิตฉันจะเป็นยังไงฉันจะมีความสุขได้ไหม เออ ก็มีความสุขได้ มันจะไม่กลัว คือการที่ถามตัวเองต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วมันจะเจอคำตอบกลัวกลัวเงินหมดเงินหมดแล้วยังไง เงินหมดแล้วยังไงเงินหมดแล้วก็หาไงหาหายังไงอะ ถามคนข้างในของเรา ว่าเราจะไปต่อยังไง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา สามารถรู้ว่าเราควบคุมสถานการณ์นั้นได้ มันจะสามันจะทำลายกำแพงความกลัวของเราได้ จำประโยคแรกที่พี่พูดได้ไหมว่าความกลัวเกิดจากการที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้และพอเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้เราจะเจ็บปวดที่เราเอามาเป็นกำแพงปกป้องตัวเองไม่ให้เรากลัวไม่ให้เราบาดเจ็บ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมเราไล่หาปมของมันเรื่อยๆปมของมันเรื่อยๆเราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรให้เรากลัวเลย มันไม่มีอะไรน่ากลัวเลย อะไรเกิดขึ้นคือเรื่องดีเสมอ ไม่ว่าสิ่งไหนเกิดขึ้นคือเรื่องดีเสมอ จงขอบคุณทุกประสบการณ์จงขอบคุณทุกบทเรียนในชีวิตจงขอบคุณทุกเรื่องราวในชีวิตเพราะเรื่องนั้นทำให้เราเดินมาอยู่ตรงนี้ เรื่องนั้นทำให้เราเดินมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคน วิธีแก้ความกลัวของตัวเองคือลองกลับไปดูสิว่าไอ้ทั้งวันนี้เรากลัวเรื่องอะไรมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราหวาดระแวงเรากลัวแล้วกลับไปถามตัวเองสิว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งกลัวเพราะอะไรแล้วไปแก้ตรงจุดนั้น ไปแก้ตรงจุดนั้นหารายละเอียดตรงจุดนั้น ซึ่งในเรื่องของการ พี่ว่าอันนี้มันคือปมปมในชีวิตของเรานะการแก้ปมอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ต้อง กลับไปเผชิญหน้ากับบาดแผลค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมันต้องกลับมานั่งถามว่าไอ้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากลัวเราหวาดระแวงเราไม่มั่นใจความสัมพันธ์กับตัวเองความสัมพันธ์กับกับผู้อื่นอะไรเงี้ยมันต้องกลับไปดูการกลับไปดูมันอ่ะมันก็เลยจะต้องมีกระบวนการของมันนะคะจริงๆแล้วไอ้กระบวนการต่างๆเชิงลึกเนี่ยพี่เหาแชร์ไว้อยู่ใน Unlimited Course นะคะ Unlimited Course ก็คือ Course Healing นะคะเป็น Course Healing เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะทำให้เราสามารถมาเชื่อมต่อกับตัวเองได้แบบ zero love กับตัวเองหรือว่าวาง ทำลายทำลาย ทำลายกำแพงของความกลัวต่างๆเราเนี่ยมันต้องกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจริงๆมันต้องกลับมาเชื่อมต่อกับกับคนข้างในของเราจริงๆกระบวนการมันมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะที่จะทำให้เราสามารถแก้ตรงจุดนี้ได้ปมนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่แบบเอออยากจะมาแก้ตรงจุดนี้ก็สามารถมาเรียนรู้ไปด้วยกันได้พี่อ๋อไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะคะพี่อ๋อเป็นพี่คนหนึ่งที่ชวนทุกคนมาเดินทางนี้มาแชร์เรื่องราวที่พี่เดิน มันเป็นเรื่องราวที่พี่เดินเอง เป็นสิ่งที่พี่ไปเรียนจากครูหลายๆครูแล้วพี่เอามาดึงมาใส่ด้วยกันแล้ว เหมือนเป็นแค่แบบ message บอกว่าพี่เดินทางนี้นะพี่ถึงเปลี่ยนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเออพี่เชื่อว่าใครที่อยู่กับพี่มาสักพักหนึ่งจะเห็นการเติบโตของพี่เนาะแล้วก็ การเติบโตของพี่ทั้งหมดอ่ะมันอยู่ใน Unlimited Course นั่นแหละแต่ทีเนี้ยใครที่แบบต้องการแค่หนูแก้แก้อันเนี้ยมันคือมันคือคอร์ส Healing มันคือเฟสสามของพี่นะคะคือคอร์ส Healing คือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองเพราะฉะนั้นก็ลงเรียนแค่ Healing ก็ได้แล้วก็ในไกด์แต่ละไกด์มันจะมีเวิร์กช็อป ทุกบทเรียนของพี่จะมีเวิร์กช็อปนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งและเวิร์กช็อปแต่ละเวิร์กช็อปเป็นสิ่งที่พี่ทำ แล้วมันเปลี่ยน ถึงได้เอามาแชร์แล้วก็ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ผ่านไลน์ที่ขึ้นให้นี้นะคะแล้วก็ใครที่แบบไม่ได้อยากลงเรียนทั้งหมดนะคะก็อยากลงเรียนเป็นคอร์สก็สามารถลงตามคอร์สที่พี่แนะนำได้นะคะที่ตรงลงลงเป็นคอร์สคอร์สได้แล้วก็ค่อยซื้อเพิ่มทีละทีละคอร์สทีละคอร์สก็ได้เช่นกันนะคะก็ประมาณนี้ทุกคน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่กลัวได้ชีวิตมันจะ smooth มากขึ้นเรื่องราวต่างๆในชีวิตเรามันจะ smooth มากขึ้น recap ให้นะคะวิธีแก้ของมันวิธีการแก้ของมันก็มันก็แค่กลับมาถามตัวเองแหละว่าเรากลัวอะไร แล้วถ้าเหตุการณ์ที่เรากลัวนั้นมันเกิดขึ้นเราจะหาวิธีแก้มันยังไง แล้วมันจะเบาใจลงพอมันเบาใจลงแล้วมันเกิดจะเกิดการมันจะเกิดการศิโรราบโดยอัตโนมัติเมื่อเราทำมันบ่อยๆเออประมาณนี้ค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ